ช่วงบอร์ดข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ชวนพี่น้องฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่พี่น้องอาจอาจจะรับทราบหรือว่าเพิ่มเติมจากที่พ่อนำเสนอนะครับ ข่าวฉลองวัดต่างๆ ข่าวกิจกรรมคาทอลิกในวัดหรือสังฆมณฑลของท่าน เขียนลงมาในกล่องคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อเพิ่มเติมในโอกาสนี้ได้ต่อไปนะครับ เอาล่ะครับ เราก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และแน่นอนถ้าเราเป็นคริสตชนคาทอลิก ที่เข้มแข็งเราจะรู้ได้เลยว่าเดือนตุลาคมคือเดือนสายประคำโลกนั่นเองนะครับ และปีนี้ก็เช่นกันครับ มีการรณรงค์สวดสายประคำให้ได้ หนึ่งล้านสายทั่วประเทศนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยครับพี่น้องตลอดเดือนนี้ตอนนี้ก้าวเข้ามา สาม วันนะหรือว่าบวกบวกบวกไปเท่าที่พี่น้องจะมาเห็นคลิปนี้นะครับ แต่ว่าเรายังมีเวลาครับพี่น้องแน่นอน ยังมีเวลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และวงเล็บจริงๆไม่ใช่พอจบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วก็เลิกสวดสายประคำประจำปีแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราสวดต่อไปได้ทุกวันทุกเวลาที่เราต้องการ แล้วก็ควรจะสวดด้วย เพราะเป็นการภาวนาใกล้ชิดกับแม่พระและก็พระเป็นเจ้านะครับ แต่ว่าก็เป็นพิเศษละกันสำหรับเดือนตุลาคมที่มีอเจนดา มีวัตถุประสงค์ในการสวดไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่เพื่อสันติภาพในโลก เพื่อสิทธิของเด็กทารกนะครับ เพื่อกระแสเรียก เพื่อบุญญาราศีทั้งแปดแห่งประเทศไทยจะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญ แล้วก็เพื่อผู้ที่ประสบความทุกข์ยากในชีวิต โดยเฉพาะในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ เพราะความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังนั่นเองครับ แล้วก็ในวันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมนะครับ ชวนน้องๆนะครับ เยาวชนในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมาร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำวิถีชุมชนวัดระดับเยาวชนนะครับ ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โดยแผนกวิถีชุมชนวัดเราจัดขึ้นในหัวข้อก้าวไปด้วยกันสร้างชุมชนแห่งความรักและพระศาสนจักรที่ยั่งยืนนะครับ จัดขึ้นที่บ้านสวนยอแซฟ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ พี่น้องไป ร่วมนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้กันได้นะครับ ติดต่อคุณบุญหลายนะครับ พี่บุญหลายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็ต่อเนื่องไปเลยวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องที่เป็นแกนนำวิถีชุมชนวัดเขตต่างๆของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ มาร่วมสัมมนาพัฒนาผู้นำวิถีชุมชนวัดประจำปีด้วยกันในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมที่บ้านพระฤทัยนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ นี่ก็เป็นข่าวฝากจากแผนกวิถีชุมชนวัดนะครับ แล้วก็นี่เลยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับ พี่น้องใกล้แล้วสำหรับวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กับการ จัดมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ ครับพี่น้อง และแน่นอนสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็มีส่วนร่วมในโอกาสนี้เช่นกันนะครับ ก็มี การจัดบูธนะครับ ดี ศูนย์ หนึ่ง นะเดี๋ยวพ่อเอาอันนี้ลงนิดนึงนะครับ ดี ศูนย์ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับตั้งแต่ เก้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม สิบโมงถึง สามทุ่มที่ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด นะครับ ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ โอกาสนี้ก็เชิญชวนพี่น้องมาพบนักเขียนคาทอลิกนะครับ วันที่ สิบสอง พบกับคุณพ่ออนุชาเชยเดช และก็ดอกเตอร์จิตรานะครับ ที่พี่น้องอาจจะติดตามพอดแคสต์ของดอกเตอร์จิตราเรื่องของจิตวิทยาที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ วันที่ สิบแปด ครับ พบกับนักเขียนความฝันกับผลงานเล่มใหม่นะครับ Brother Dream รัชนนท์กองโฉม ในนามปากกาว่าความฝันกับน้องอันนา นักวาดภาพ นี่สองคนนี้ตอนนี้ก็เป็น โอ้โห แพ็คคู่ไปแล้ว พี่น้องแพ็คคู่เลยนะครับ สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมา ไปติดตามได้ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า พบกับคุณปะการังนี่คุณปะการังนะครับ กับผลงานเขียนที่เล่มใหม่ออกมา ตรงนี้ นี่พ่อโชว์แบบสดๆเลย นี่ผลงานขอบพระคุณ เอ่อ คุณปะการังด้วยที่เอื้อเฟื้อผลงานเล่มใหม่ให้กับพ่อนะครับ ขออภัยพ่อไม่แน่ใจว่ามีใหม่กว่านี้ไหมเนาะ แต่วันนี้คุณปะการังส่งมาให้หลายเดือนแล้วขอบพระคุณมากเลย ชื่อว่าร้านนี้ขายทุกสิ่งที่หายไป เออ ร้านไหนอะไรหายไป มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ออกแนวนิยาย เออ แต่ว่า สร้างแรงบันดาลใจ นี่แหละที่พ่อชอบ <laughs> นี่น่ารักมาก ขอบพระคุณมากเลย นี่คุณปะการังเอื้อเฟื้อส่งมาให้พ่อเลยนะครับ นี่ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเองพี่น้องนะครับ ไป เลือกซื้อเลือกหากันได้ที่ เอ่อ บูธนะครับ คริสตัง นี่ ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เออ เฮ้ย ชื่อดีจังเลยอ่ะ ดี ศูนย์ หนึ่ง เลย ดีเป็นที่หนึ่งเลย <laughs> เออ นะครับ บูธร้านคริสตังนะครับ แล้วก็ อ่า ไปเจอกับคุณปะการังได้วันที่ สิบเก้า คือวันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์ สิบแปด เจอกับ Brother Dream แล้วก็น้องอันนา วันที่ สิบเก้า เจอกับคุณปะการังแน่นะครับ กับผลงานเล่มใหม่ แล้วก็อีกหลายเล่มเลยที่น่าสนใจนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ อ่ะ แล้วก็วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องได้ไปร่วมฉลองวัดแม่พระฟาติมาบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มิสซาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยพระคุณเจ้าวีระอภรรัตน์และพระสงฆ์ครบรอบบวช ยี่สิบห้า ปีทั้งสี่ท่านเป็นประธานในโอกาสนี้นะครับ แล้วก็วันเสาร์ช่วงเย็นนะ หกโมงเย็นนะครับ มาร่วมพิธีมิสซาเทิดเกียรติและแห่พระธาตุบุญญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงนะครับ ก็จะจัดแบบนี้ทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนนะครับ อ่า เดือนนี้ก็มาตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบแปด นาฬิกาโดยพระคุณเจ้าวุฒิเลิศแห่ร้อมนะครับ ประมุขสังฆมณฑลเชียงรายมาเป็นประธานเนาะ มีพิธีนพวานตั้งแต่ ห้าโมงสิบ ห้าโมงสี่สิบห้านะครับแล้วก็ต่อด้วย มิสซาเวลา สิบแปดนาฬิกาจบด้วย การแห่พระธาตุรอบสักการสถานนั่นเองที่สักการสถานบุญราศีบุญเกิดกฤษบำรุงสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ แล้วก็ต่อเลยวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมนะครับเชิญพี่น้องมาร่วมฉลองวัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับพระโขนง มิสซาเวลา สิบนาฬิกา สิบโมงตรงนะครับโดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์ครับเป็นประธานนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักวัดนี้ดีพอพี่น้อง search ใน YouTube ช่อง Chris on Tour นะครับหรือว่า search ใน YouTube ก็ได้พิมพ์คำว่า Chris on Tour วัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับพ่อจะพามา รู้จักกับวัด หลังนี้ให้ดียิ่งขึ้นกับประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจรวมไปถึงการก่อตั้งชุมชนความเชื่อแห่งนี้แล้วก็แอบกระซิบว่านี่คือวัดบ้านเกิดของพ่อเองนะครับก็ไปรู้จักกับวัดนี้ได้นะครับผ่านทาง Chris on Tour วัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับยังคงเชิญชวนให้พี่น้องเวชบุคคลคาทอลิกนะครับหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยมาร่วมกันครับมาร่วมฟื้นฟูจิตใจและประชุมใหญ่สามัญประจำปีชมรมเวชบุคคลคาทอลิกแห่งประเทศไทยซึ่งปีนี้เนี่ย เวชบุคคลคาทอลิกหรือว่าแผนกสุขภาพอนามัยอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับเราจัดขึ้นในหัวข้อแรงบันดาลใจของเวชบุคคลคาทอลิกในการดูแลรักษาชีวิตครับ จัดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมณศูนย์อภิบาลคาเมเลียลาดกระบังนะครับเชิญพี่น้องได้ ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแจ้งชื่อล่วงหน้าผ่านทาง ตัวแทนเวชบุคคลเขตของท่านนะครับหรือสังฆมณฑลของท่านหรือว่า ถ้าไม่แน่ใจเอ๊ะจะอยากมาร่วมยังไงก็ดูรายละเอียดได้ทาง Facebook ชมรมเวชบุคคลคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับนี่โอกาสนี้ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นครับวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับก็ชวนพี่น้องมาร่วมฉลองครบรอบ สามสิบหก ปีการสถาปนาบุญญาราศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอนนะครับในวันนั้นก็จะมีพิธีบวชพระสงฆ์นะครับสองท่านก็คือสังฆนุกรซีมอนชานรงค์ผันพลีอันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพ่อตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะครับ แอบเสียดายที่ไม่ได้ไปร่วมงานบวชเพราะว่าพ่อต้องจัด เป็นเจ้าภาพจัดงานฟื้นฟูจิตใจเวชบุคคลระดับประเทศพอดีเลยชนกันเลย สิบแปด สิบเก้า นะครับ เป็นงานบวชพระสงฆ์ของบราเดอร์ชวนนะครับบราเดอร์ชานรงค์แล้วก็บราเดอร์อีกท่านหนึ่งเป็นชาวเวียดนามนะครับบราเดอร์ยอแซฟอานบุยวันฮวานะครับ เอ่อ ก็จัดขึ้นที่สักการสถานพระมารดาแห่งมรณสักขีสองคอนนะครับ จังหวัดมุกดาหาร วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม มิสซาเวลา สิบนาฬิกาโดยพระคุณเจ้าวีระเดชใจเสรีเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีมิสซาแรกของคุณพ่อทั้งสองท่านด้วยนะครับ คุณพ่ออานบุยวันฮวาเนี่ยชาวเวียดนามเป็นคณะนักพรตซิสเตอร์เซียนนะนะครับจะมีมิสซาแรกวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาที่อารามแม่พระแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนมิสซาแรกของคุณพ่อชวนก็จะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกา ที่วัด นักบุญยอแซฟดอนทอยหนองสนุกจังหวัดสกลนครเช่นกันนะครับ พี่น้องที่อยู่ในแถบอีสานก็ไปร่วมรับพรสงฆ์ใหม่ด้วยกันได้ในโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเป็นวันแพร่ธรรมสากลนะครับพี่น้อง ปีนี้ในประเทศไทยเองก็จัดขึ้นในหัวข้อธรรมทูตแห่งความหวังท่ามกลางมนุษย์ทุกคนนะครับ เพราะว่าถุงทานในวันอาทิตย์แพร่ธรรมสากลของทุกวัดเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญเลยในการมีส่วนร่วมในงานประกาศข่าวดีนะครับ วัดคาทอลิกทุกแห่งก็จะร่วมสนับสนุนงานแพร่ธรรมเพื่อรวบรวมส่งสันตะสำนักหมดเลยครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ในสังฆมณฑลราชบุรีเองก็จะมีงานวันแพร่ธรรมสากลและวันคฤหัสถ์นะครับ จัดขึ้นที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวกนะครับ ส่วนอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็จะจัดที่วัดเซนหลุยสาทรนะครับ ก็รวมไปถึงสังฆมณฑลต่างๆก็จะมีการจัดวันแพร่ธรรมสากลแล้วก็วันฆราวาสด้วยนะครับ พี่น้องก็ติดตามข่าวสารได้ในสังฆมณฑลของท่านนะครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ชวนพี่น้องฉลองวัด แล้วก็เปิดเสกวัดหลังใหม่ด้วยนะครับ วัดอัครเทวดาราฟาเอลปากน้ำ มิสซาเวลา สิบนาฬิกาโดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์เป็นประธานนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปเลยไหนๆพูดถึงเดือนนี้นะครับ เราไปยาวๆกันเลยจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ เชิญพี่น้องร่วมฉลองวัดนักบุญยูดาอัครสาวกชินเขตครับ มิสซาเวลา สิบนาฬิกาโดยคุณพ่อต้อมสุรศักดิ์อัมพาพรเป็นประธานนะครับ แล้วก็ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ นะครับ ก็ชวนพี่น้องร่วมงานชุมนุมคนรักพระคัมภีร์ในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งความหวังนะครับ ปีนี้เขาจัดขึ้นในหัวข้อพลังแห่งการไตร่ตรองพระวาจาครับ จัดขึ้นโดยคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อคริสตศาสนธรรมแผนกพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ พี่น้องก็ไปร่วมกิจกรรมได้ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ เพื่อลงทะเบียน แล้วก็เขาเขียนด้วยบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับสำหรับพี่น้องที่ไปกลับแต่ว่าถ้าพี่น้องที่ต้องการค้างคืนก็ท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าพักเดี่ยวถ้าพักคู่ก็ท่านละ หนึ่งพัน เองนะครับก็เป็นเรื่องของห้องพักเรื่องของค่าอาหารนะครับแต่ว่าถ้าไปกลับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับพี่น้องก็ไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยกันได้แล้วก็ยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายนนิดนึงครับ วันเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนนะครับเชิญพี่น้องร่วมฉลองวัดนบุญเทเรซาหนองจอกโดยพระคุณเจ้าพิบูลวิสิทธิ์นนทชัยเป็นประธานมิสซาเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็นี่พอพูดถึงวัดนบุญเทเรซาหนองจอกนะครับก็เป็นโอกาสดีเพราะว่าเดี๋ยววัน อังคารหน้านี้นะครับวันที่เจ็ดตุลาคมครับใน YouTube ช่อง Chris on Tour นะครับจะมีการออกอากาศคอนเทนต์ใหม่ก็คือเรื่องราวของวัดนบุญเทเรซาหนองจอกครับพ่อจะพาไปเยี่ยมชมวัดหลังนี้แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนความเชื่อแห่งนี้ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีอัพนะครับเกินหนึ่งร้อยปีไปแล้วกับเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็วัด ที่เนี่ยมีลักษณะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับที่หนองจอกนะนะครับโดยได้รับเกียรติจากคุณครูสมศรีมาพาทัวร์มาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะคุณครูสมศรีที่เกิดโอ้โหแล้วก็โตมากับวัดหลังนี้จวบจนปัจจุบันจริงๆนะครับก็ติดตามได้ในช่อง YouTube Chris on Tour นะครับวันอังคารที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับแล้วก็แหมจะพูดไม่พูดก็ไม่ได้แบบจะบอกวัดพี่วัดน้องกันนะครับถ้าพูดถึงวัดหนองจอกก็ต้องเลยไปถึงวัดลำไทรสักเล็กน้อยจังหวัดปทุมธานีนะครับกับคอนเทนต์ที่เรานำเสนอไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่พี่น้องติดตามได้กับเรื่องราวของวัดพระวิสุทธิวงศ์ลำไทรนะครับอันนี้ก็ชุมชนความเชื่อร้อยกว่าปีเรียบร้อยนะครับก็ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจได้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึง ตอนนี้ก็ยังมีการ เดินสายอยู่นะครับกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์รูปแม่พระแห่งกรุงโรมแล้วก็พระธาตุนักบุญคาร์โลอากูติสนะครับไปยังสังฆมณฑลต่างๆในประเทศไทยนะครับพี่น้องอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างพี่น้องเข้าไปใน YouTube ช่อง Chris Life Talk นะครับเรา โดย Brother Lucky แล้วก็พ่อได้นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทั้งสามสิ่งนี้แล้วนะครับไปทำความรู้จักให้มากขึ้นก่อนที่จะได้ไป เคารพสักการะ พระธาตุหรือว่าไม้กางเขนหรือรูปแม่พระแห่งกรุงโรมได้นะครับแล้วก็จะวนกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้เช่นกันนะครับที่วัดแม่พระประจักษ์เมืองลูดบางสแกครับกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามอย่างนี้นะครับพี่น้องในกรุงเทพที่อาจจะพลาดไปในช่วงต้นเดือน กันยายน เดี๋ยววันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่วัดแม่พระประจักษ์เมืองลูดบางสแกนะครับ พี่น้องก็ติดตามได้นะครับ รอติดตามด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ กับ สี่ YouTube สี่ ช่องในเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์นะครับ ช่องส้มคริสต์สร้างสรรค์ ช่องเหลืองคริสต์ออนทัวร์ ช่องน้ำเงินคริสต์อินไซต์ แล้วก็ช่องฟ้าคริสต์ไลฟ์ทอล์กนะครับ ท่านก็จะได้ไม่ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายจริงๆของจริงๆนะครับ คุณพ่อชินก็ฝากประกาศจากประชาสัมพันธ์นะครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกสุราษฎร์ครับ ตอนนี้เปิดรับนักศึกษาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งปวช ปวส พี่น้องที่อยู่ในแถบแดนใต้นะครับ หรือว่าพี่น้องต่างภูมิภาคจะไปเรียนที่นี่ก็ได้นะครับ มีหลากหลายสาขาที่น่าสนใจแล้วก็ทันสมัยมากนะครับ เปิดรับสมัครรอบที่หนึ่งรอบโควต้าเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือว่าเข้าไปดูใน Facebook วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโกสุราษฎร์ก็ได้ หรือว่าสมัครเรียนได้ในเว็บไซต์นะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ นี่พ่อชินก็ฝากประชาสัมพันธ์มาณโอกาสนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของบอร์ดข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์นี้ครับ เอาล่ะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือสามช่วงนะครับของคริสต์ถึงคุณที่เราจะกลับมาพบกันทุกวันศุกร์สองทุ่มนะครับ กับ เครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์นะครับ อ่ะเพิ่มเติมนิดนึง พี่ตุ๊ฝากมานะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เชิญร่วมฉลองบ้านเนนฟาติมาท่าแร่ ครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับ มิสซาเวลา สิบนาฬิกา โดยพระคุณเจ้าวีระเดชใจเสรีเป็นประธานด้วยนะครับ เอาล่ะโอ้แล้วก็ใช่เดือนตุลาคมนอกจากเป็นเดือนสายประคำแล้วยังเป็นเดือนแห่งค่ายกระแสเรียกด้วย เพราะว่าทุกสังฆมณฑลก็จัด โอ้โหค่ายกระแสเรียกกันนะครับ ในโอกาสที่เป็นเดือนปิดเทอมเล็กนี่ของบรรดาน้องๆนักเรียนนะครับ พี่น้องก็ ร่วมสนับสนุนบุตรหลานไปเข้าค่ายกระแสเรียกในสังฆมณฑลต่างๆ หรือคณะนักบวชต่างๆที่สนใจได้นะครับ รวมไปถึงอย่าลืมภาวนาเพื่อกระแสเรียกของพระสงฆ์นักบวชแล้วก็บรรดาสามเณรรวมไปถึงลูกๆหลานๆของเราเพื่อที่จะให้เขาได้มีโอกาสติดตามพระคริสตเจ้าในฐานะศาสนบริกรต่อไปได้ด้วยครับ